ช็อตนี้กันต่อโรนัลโดปาดออกมาโอ้โหหลุดเดี่ยวมาแล้วเทอร์รี่องลีจิ้มมายังไงลูกนี้ดู speed ยังไงกดลูกนี้โอ้โหโดนปัดออกไปได้ครับเกือบไป ได้เป็นลูกเตะมุมนะครับคาฟูครับจะโยนไปที่เทอร์รี่อองลีอยู่ตรงนั้นนะครับเสาแรกโยนมาอองลีพักอกเอาบอลลงยังไงโค้งๆอีกสักหนึ่งทียังไงโอ้โหลูกนี้เช็ดสามเหลี่ยมเข้าไปเลยครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง inchch สำหรับคลิปนี้นะครับเราก็อยู่กับเกม EA Sport FC Mobile กันเช่นเคยนั่นเองนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะเป็นการรีวิวตัวนักเตะนะครับสำหรับ Key Player ในคลิปนี้นะครับบอกได้เลยนะครับว่าเป็นทีเด็ดเลยนะครับใครที่เป็นแฟนปืนใหญ่อาร์เซนอลห้ามพลาดกันเลยทีเดียวนั่นเองนะครับแต่ก่อนอื่นเลยนะครับที่เราจะไปดูกันนะครับว่าเป็นใครนั้นนะครับเป็นกำลังใจให้กันสักนิดนึงนะครับฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ มาครับสำหรับ Key Player ในคลิปนี้นะครับเป็นใครไปไม่ได้เลยนะครับนอกจากขวัญใจของแฟนปืนใหญ่นั่นเองนะครับเทอร์รี่อองลีนั่นเองนะครับหรือว่า The King of highbury ของเรานั่นเองนะครับก็เป็นในตำแหน่งของ LW นะครับให้มาเป็นการ์ดไอคอนนะครับ OVR 95 กันเลยนะครับเป็นนักเตะที่ถนัดเท้าขวานะครับขวา5สาย4สัญชาติฝรั่งเศสนั่นเองมาดูค่าพลัง stat กันสักนิดนึงนะครับก็มีพลังงานนะครับ4ดาวครึ่งนะครับแล้วก็ skill move ใช้ได้4ดาวนั่นเองนะครับการเล่นความเร็ว 101 เลยนะครับความเร็วการวิ่ง 100 นี่ถือว่าจี๊ดจ๊าดได้ใจมากนะครับสำหรับแฟนปืนการเลี้ยงลูก 92 นะครับการควบคุมบอล 95 agility ความคล่องแคล่วว่องไวอยู่ที่ 92 นั่นเองนะครับถือว่าโอ้โหโดดเด่นมากนะครับไปกับบอลได้ดีทีเดียวเลยนะครับการจบสกอร์นะครับ97 การยิงประตู 88 พลังยิง 87 นะครับแล้วก็การคุมตำแหน่งก็ถือว่าโอเคนะครับหาช่อง 97 นั่นเองมาดูลูกโหม่งนะครับ 82 นะครับ ตัว jumping กระโดด 67 ลูกโหม่งก็ไม่ค่อยได้หวือหวาสักเท่าไหร่นั่นเองนะครับตัว work rate นะครับก็บุกกลางรับกลางนะครับเสียดายนะครับถ้าเกิดบุกมันเป็นสูงนี่จี๊ดกว่านี้แน่นอนนะครับแล้วก็ skill แฝงนะครับให้มาก็ไม่น้อยหน้ากันเลยนะครับมีแก้เกมกับดักล้ำหน้านะครับแล้วก็ยิงปั่นโค้งแล้วก็เหนือชั้นนะครับแล้วก็เลี้ยงเร็วนั่นเองนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเราก็จะมาลองกันที่ stat pure ๆก่อนเลยนะครับใครที่เป็นแฟนปืนนะครับบอกได้คำเดียวเลยนะครับว่าห้ามพลาดทีเดียวนะครับเพราะว่าอองลีถือว่าจี๊ดจ๊าดแล้วก็เป็นขวัญใจของตัวแอดมานานนมแล้วนั่นเองนะครับใครที่มีกำลังเอาไปติดเทรน up rank ช่วย บอกได้คำเดียวเลยครับว่าเด็ดสติแน่นอนนะครับก็เดี๋ยวเราก็จะไปดูกันใน rank นะครับไปดูกันให้เห็นภาพกันจริงๆเลยดีกว่านั่นเองนะครับไปครับ มาครับตอนนี้เราก็เข้ากันมาอยู่ในเกมแล้วนะครับผมก็ยังอยู่ในเสื้อของอาร์เซนอลนั่นเองนะครับก็ทีมรักทีมโปรดเลยนะครับแล้วก็วันนี้ก็เป็นการรีวิวตัว ขวัญใจของเราตำนานของเรานั่นเองนะครับสำหรับแฟนปืนใหญ่นั่นเองนะครับก็ใช้ระบบ 5-2-2-1 นะครับก็ยืนตรงตำแหน่งเลยนะครับ LW สำหรับเทอร์รี่อองลีนั่นเองนะครับก็สำหรับบทวิเคราะห์นะครับผมก็กล่าวไปซะเยอะแล้วนะครับข้างต้นนะครับก็พยายามในคลิปก็จะพยายามสอดแทรกให้แล้วกันนะครับตอนนี้มาดูเกมกันก่อนครับบอลตัดได้ที่ฟันไดครับจังหวะนี้ลากมายังไงออกซ้ายมาก่อนครับสัมผัสแรกๆยังไงเทอร์รี่อองลีดึงไว้ก่อนไหลมาจังหวะนี้ค่อนข้างที่จะคล่องตัวดีนะครับ รู้สึกได้เลยนะครับว่ามีความเร็วจี๊ดจ๊าดได้ใจแน่นอนนะครับแต่จังหวะนี้ครับโดนตีสวนขึ้นมาครับจังหวะนี้แม็กมานามานครับนี่ก็เป็นตำนานอีกหนึ่งคนนะครับให้มาที่เซดอฟครับเซดอฟให้มาครับจังหวะนี้อยู่ที่กุลิบครับปาดออกมาเทอร์รี่อองลีเอายังไงโดนปั๊มไว้ครับเอากลายเป็นลูกฟาวเอาผมไม่ได้ด้วยนะครับ ทีมผู้มาเยือนจะได้ตั้งเตะขึ้นมานะครับ โยนมาไกลๆทางนี้เลยนะครับ จังหวะนี้เก็บได้ครับที่เคียซาให้มาตรงกลางครับเสียดอฟปาดออกมาที่กุลิบครับมาแล้วนะครับเทอร์รี่อองลีพลิกมาสวยเลยโอ้โหดูความผิวโชว์เหนือมาก่อนเลี้ยงจี้ขึ้นมาดิครับโดนลุม2อยู่นะครับจังหวะนี้ยังไงดึงก่อนไหมดึงพาหนีมาพาทัวร์มาจังหวะนี้ตัดเข้าในมาขอลองสักหนึ่งลูกยังไงโอ้โหเรียบร้อยดิครับ และเอี้ยวตัวแบบนี้นะครับบอกได้คำเดียวเลยนะครับว่าเป็นเทอร์รี่อองลีนะครับ ในเกมมันน่าจะมีท่าเอี้ยวตัวแบบเทอร์รี่อองลีให้ดูนะครับ เสียดายครับ ลูกยิงปั่นโค้งนี่ signature เลยนะสำหรับเทอร์รี่อองลีนะครับ ตัดเข้าในแล้วกดด้วยขวาลูกนี้เข้าไปนะครับขึ้นนำเป็น1-0ครับเดี๋ยวดูว่าตำนานของเรานะครับอาร์เซนอลจะมีสักกี่ประตูจะมีแฮตทริกหรือเปล่าจังหวะนี้ทีมผู้มาเยือนตัดกลับมาได้ครับบอลเก็บมาตรงกลาง ยังเก็บกลับมาได้ครับที่ทีมผู้มาเยือนตัดได้ครับที่ลิซาลาซูเลี้ยงจี้ขึ้นมาเลยครับจังหวะนี้มีช่องครับปาดออกมาเลยครับเทอร์รี่อองลียังไง ทีมผู้มาเยือนพยายามจะปั้นเกมเอาคืนนะครับให้มาตรงกลางครับโยฮันครับเจอออกมาที่เจอราดเลี้ยงจี้ขึ้นมาเลยครับซ้ายมีขวามีไปทางไหนปาดไหมปาดคืนเข้ากลางมาจังหวะนี้ที่โยฮันครับโยฮันครับพยายามจะหนีครับออกมาทางซ้ายเลยครับเวเนซิอุสโดนปั๊มเอายังไงยังเคลียร์กลับมาได้เอากลายเป็นลูกฟาวเลยครับ คาฟูครับเล่นเร็วมาแล้วอยู่ที่เคียซาลากจี้ขึ้นมาจังหวะนี้หน้าประตูมีนะครับไกลๆตรงนู้นก็มีเทอร์รี่อองลีอยู่นะครับยังไงตักข้ามมาเลยดีกว่าครับขวัญใจของเราเอาบอลลงยังไงดึงพลิกมาสวยเลยซัมบาตาล้มไปแล้วจังหวะนี้ลูกสองมาไหมพลิกอยู่โอ้โห จะยิงอยู่แล้วครับจังหวะสุดท้ายมันไปพลาด ยังไม่จบครับมาช็อตนี้ทีมผู้มาเยือนต่อคืนกลับมาบ้างครับอยู่ที่แม็กมานามานให้มาที่โยนครับหมดครึ่งแรกซะก่อนครับ จังหวะเมื่อกี้เสียดายจริงครับ ไม่งั้นลูกที่2มาแน่นอนนะครับ เดี๋ยวมาดูเกมในครึ่งหลังกันต่อนะครับจะมีสักกี่ประตูสำหรับ key player ขวัญใจของเรา The King of Highbury นั่นเองนะครับฉายาของเขานะครับ เป็นราชาเลยนะครับสำหรับสนาม Highbury จังหวะนี้ มาที่กุลิบครับปาดออกมาที่ลิซาลาซู ลิซาลาซูยังไงครับจังหวะนี้ครับปาดคืนกันมาโอ้โหโดนปั๊มไว้ครับเอ้าให้มาดีไหมยังไงจังหวะนี้บอบเด้ออกขวามาแล้วสติ๊กแม็กมานามานสติ๊กแม็กมานามานให้มาตรงกลางโยฮันครับโยฮันครับแทงทะลุช่องไหมมีช่องปาดออกมาแม็กมานามานเลี้ยงจี้กันมาจังหวะนี้ยังไงลูกนี้ซัดไหมซัดลูกนี้เรียบร้อยนะครับ และเป็นแม็กมานามานนะครับ โดนตีเสมอเป็น1-1นี่ครับ เสียดายครับลูกนี้แต่ยิงได้ดีครับแม็กมานามาน 1-1แล้วครับเกมมาเริ่มกันใหม่ บอลอยู่ตรงกลางสนามครับเริ่มเคลียร์กันมาใหม่ครับบอลอยู่ที่คีเอซ่าให้มาที่กุลิบ ปาดออกมาครับเทอร์เลียงรีพลิกมาสวยเลยจังหวะนี้เลี้ยงจี้ขึ้นมาวิ่งตามมาเป็นขบวนเลยนะครับจังหวะนี้ยังไงทันหรือเปล่าโอ้โหที่ติดเทรน up rank อย่างโหดเลยนะครับจังแบบสภาพขนาดไม่ได้ติดเทรนไม่ได้ rank อะไรยังเร็วขนาดนี้นะครับจะไปติดเทรนหรือแบบ up rank ขึ้นมานี่น่าจะเล่นมันน่าดูนะครับสำหรับเทอร์เลียงลี จังหวะนี้ทีมผู้มาเยือนครับจะสวนครับแม็กมานามานมาอีกแล้วครับตอกส้นมายังไงหน้าประตูมีตักข้ามมาเข้ามือกูตัว เหวี่ยงไกลออกมาเลยครับเอาเก็บกลับมาได้ด้วยครับที่คีเอซ่าลากมาดิครับจังหวะนี้ครับหน้าประตูมีนะครับปาดออกมาที่โรนัลโดให้มาอองลียังไงอองลีมีช่องซัดลูกนี้ยังไงเรียบร้อยเลยครับ แล้วลูกที่สองมาจนได้ครับ ลูกนี้ ไม่พลาดครับสำหรับเทอร์รี่อองลี เป็น 2-1 แล้วนะครับ ยังไงเอ่ยนะครับสำหรับเทอร์รี่อองลี จังหวะนี้ครับมาดูครับเกมก็จะจบแล้วครับแม็กมานามาน2-1ครับทีมผู้มาเยือนต้องรีบแล้วนะครับไม่งั้นจะแพ้เอานะให้มาที่ลิซาลาซูปาดออกมาอองลีมีช่องมาอีกแล้วครับจังหวะนี้ยังไงเจอมามี2ด่านนะครับเลี้ยงหนีมาก่อนเจอฟันได้ยังไงดึงอยู่จังหวะนี้ยังไงยังไม่โยนนะครับจังหวะนี้จะดึงเข้ากลางตัดเข้ามายังไงมีช่องแคบๆปาดออกมาโอ้โหได้แฮตทริกจนได้ครับ The King ของเรานะครับเทอร์รี่อองลี โอ้โหกดแฮตทริกไปครับสำหรับเกมนี้3ลูกเข้าไปแล้วครับ ดูครับดึงแล้วจังหวะนี้โอ้โหแล้วดูสิครับตักข้ามมาเลยนะครับเหนือครับ เหนือชั้นสุดๆครับสำหรับเทอร์รี่อองลี 3-1 เข้าไปครับกดคนเดียว3ลูกเลยครับเกมนี้โอ้โหถ้าทะยุขาดเลยนะครับสำหรับทีมผู้มาเยือนน่าจะไม่เล่นแล้วมั้งครับ โอ้โหน่าจะผ่านแล้วเตะทิ้งเตะขว้างกันเลยนะครับโยนเข้ามาจังหวะนี้โรนัลโดยังไงเอาอีกสักหนึ่งไหมปาดออกมามาที่มันดินี่ครับอองลีอยู่ไหนเอ่ยจังหวะนี้ยังหาอองลีอยู่ให้มาอองลีลูกที่4มาไหมอองลีไกลๆตรงนี้ power shot ไปโอ้โหโดนขัดนิดนึง โดนขัดนิดนึงไม่งั้นเป็นเรื่องนะครับเสียดายครับ ก็มีแฮตทริกไปนะครับเดี๋ยวเรามีช็อตสวยๆของเทอร์รี่อองลีมาให้ดูกันด้วยนั่นเองนะครับ มาดูกันที่จังหวะแรกครับเตะทิ้งออกมาอ้าวเตะมาไม่ดีครับติดอยู่ที่ R9 R9 ยังไงเลี้ยงมีปาดออกมาอองลีเจอลุม2จังหวะนี้หนีมาได้หรือเปล่าครับยังไงดึงจังหวะนี้ตรงกลางมีช่องครับปั่นโค้งๆไปไหมยังไงโอ้โห ดูดิครับ ลูกโค้งๆแบบนี้เทอร์รี่อองลีนี่สุดจริงๆเลยครับ โอ้โหดูนะครับ จังหวะนี้ครับ ดูนะครับโค้งๆแบบนี้แกชอบจริงๆมาดูช็อตนี้กันต่อโรนัลโดปาดออกมาโอ้โหหลุดเดี่ยวมาแล้วเทอร์รี่อองลีจิ้มมายังไงลูกนี้ดู speed ยังไงกดลูกนี้โอ้โหโดนปัดออกไปได้ครับเกือบไป ได้เป็นลูกเตะมุมนะครับคาฟูครับจะโยนไปที่เทอร์รี่อองลีอยู่ตรงนั้นนะครับเสาแรกโยนมาอองลีพักอกเอาบอลลงยังไงโค้งๆอีกสักหนึ่งทียังไงโอ้โหลูกนี้เช็ดสามเหลี่ยมเข้าไปเลยครับ ดูความเหนือชั้นนะครับ สุดๆจริงๆครับ ใครที่เป็นแฟนปืนนี่ก็ถูกใจกันไปนะครับ ดู The King ของเขานะครับดูลูกนี้ครับเช็ดคานลงไปเลย มาต่อกันช็อตนี้ครับบอลจากกลางสนามที่เซียดอฟให้มาที่กุลลิบครับยังไงมีช่องนะครับจังหวะนั้นปาดออกมาก่อนครับที่อองลีเลี้ยงจี้ขึ้นมาเจอกับปูโยครับปูโยเอาอยู่ไหมไม่อยู่เลยครับหลุดออกมาแล้วยังไงลูกนี้ช่องโค้งๆแบบนี้โอ้โหมุมแค่นั้นแกก็จะยิงครับ มุมมีนิดเดียวนี่เทอร์รี่อองลีไม่เคยพลาดจริงๆไม่ทำให้เสียใจเลยนะครับไม่ทำให้ผิดหวังจริงๆดูครับมุมมีไม่เยอะนะครับ มาดูช็อตนี้กันต่อครับลิซาลาซูปาดออกมาที่อองลีอองลีไพ่มาตรงกลางที่ R9 R9 หมุนอยู่ยังไงคืนมาอองลีดึงหลบมาหลบมาซอมบอตต้านี่ยืนเป็นกลวยแล้วนะครับจังหวะนี้ลากมาปาดออกมาตัดเข้าในมาโค้งๆตามสไตล์เทอร์รี่อองลีนี่ครับ เนียนกิฟครับลูกนี้ ดูนะครับ แล้วตัดเข้าในครับ พอหลุดออกมาได้จังหวะนี้แล้วตัดเข้าในโอ้โหดูครับแล้วขวาของเขา มาดูกันช็อตนี้กันต่อครับบอลจากลิซาลาซูครับให้มาครับยังไงจังหวะนี้ลากมายังไงลากมายังไงยังได้อยู่ยังไปได้พีกมาสวยเลยจังหวะนี้ยังได้อยู่ลากมายังไงบอลอยู่ที่ R9 R9 ซัดลูกนี้ ได้เป็นลูกเตะมุมครับ เหมือนเดิมนะครับเราจะโยนลงไปที่อองลีครับยืนอยู่ตรงนั้นนะครับเล่นมาสั้นๆอองลีเจอกับโชต้าหนีมาได้ไหมจังหวะนี้ไกลๆขอซ้ายดูมั่งไหมยังไงไม่ได้ครับฟานไดโอ้โหทะลุช่องมาสวยเลยอองลีกดลูกนี้โอ้โหดูดิครับ ซ้ายก็ได้ครับลูกนี้ ดูลูกนี้ยิงเสยคานเลยนะครับ ดูลูกยิงเสยคานของเทอร์รี่อองลีครับ ดูครับฟานไดให้มาทะลุมาหมดเลยครับ นี่ครับเด็ดๆเลย มาดูกันจังหวะนี้ครับให้มาที่ R9 R9 ยังไงตรงนั้นมีอองลีไหมอองลีอยู่ฝั่งนู้นตักข้ามมาเลยดิครับจังหวะนี้อองลียังไงเอาบอลลงดังจวบลากมายังไงเจอซามต้าดึงจังหวะนี้เข้ากลางไกลๆโค้งๆไปหนึ่งทีดิครับ สุดๆนะครับบอกเลย บอกตามตรงเลยอันนี้ต้องมีเม็ดแดงเลยนะครับเม็ดแดงเม็ดส้มนี่น่าจะโหดสุดๆนะครับเดี๋ยวผมจะพยายามจะอัพและพยายามจะทำคลิปมาให้ดูอีกกันต่อไปนะครับสำหรับเทอร์รี่อองลี